ทรงพลัง สายพันธุ์ใหม่ เจ้าแห่งท้องถนน ดุดัน ขั้นสุดแห่งความเร้าใจ Yamaha Exciter 150 Excite Performance สุดยอดรถสปอร์ต Moped ใหม่ ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์หัวฉีด 150 cc สูบเดี่ยว 4 วาล์วพร้อมกระบอกสูบไดอะซิง เกียร์ 5 สปีด คลัตช์มือ ออกตัวเร็ว แรง เร่งแซงเหนือชั้น อัดได้เต็มกำลัง บิดมันติดมือ คลายความร้อนแรงด้วยการระบายความร้อนด้วยน้ำเต็มระบบ หม้อน้ำออกแบบแผงระบายความร้อนใหม่ น้ำหนักเบา ลดการสึกหรอ บิดอัดได้เต็มอัตรากำลังแรงไม่มีตก ทรงตัวเยี่ยมทั้งทางตรงและเข้าโค้ง ด้วยโมโนโชคลดแรงกระแทกและควบคุมแรงสั่นสะเทือนอย่างสมดุลเป็นไปตามธรรมชาติ ผสานการทำงานกับสวิงอาร์มออกแบบใหม่ ทนแรงบิดมากกว่ารถ Moped ทั่วไป หนึบ แน่น ยึดเกาะถนนได้ดี ด้วยยางหลังขนาดใหญ่ แบบรถสปอร์ตซูเปอร์ไบค์ล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบา พร้อมดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่ที่สุดในรถ Moped เบรกดียิ่งขึ้น หยุดรถได้แม่นยำ Excite Feature สัญชาตญาณของผู้นำครั้งแรกในประเทศไทย กับคำทักทายก่อนออกเดินทางบนแผงหน้าปัดดิจิตอลอัจฉริยะ พร้อมฟังก์ชันหลากหลาย ทั้งเลขตำแหน่งเกียร์ มาตรวัดระยะทาง ค่าเฉลี่ยความเร็ว และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแบบเรียลไทม์ Excite Design เฉียบคมทุกวิสัยทัศน์แรงทั้งแสงและดีไซน์กับไฟหน้าฮาโลเจน และไฟเลี้ยวแยกส่วนเท่เหนือขีดจำกัดด้วยไฟหรี่ LED และไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์รับกับบอดี้ช่วงท้ายแบบ Softail สไตล์ซูเปอร์สปอร์ต แข็งแกร่งปราดเปรียวด้วยบอดี้เฟรมใหม่ น้ำหนักเบาออกแบบตามหลักแอโรไดนามิก ให้การขับขี่แบบสปอร์ตได้อย่างสมดุล คล่องตัวเหนือรถระดับเดียวกัน คำรามกึกก้องด้วยท่อไอเสียแบบรถสปอร์ตเร้าใจทุกครั้งที่บิดเร่ง พร้อมทะยานไปกับความเป็นเจ้าถนน ดุดันขั้นสุดแห่งความเร้าใจ Yamaha Exciter 150